สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่กฎของโอห์มและความต้านทานนะคะอ่ะกฎของโอห์มกล่าวว่าถ้าอุณหภูมิคงตัว ก็คืออุณหภูมิปกติอย่างนี้ตลอดนะคะ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวนำนั้นก็คือ I แปรผันตรงกับ V นะคะ ความต่างศักย์ถ้าเกิดว่าความต่างศักย์มีค่ามากอย่างเช่น จากสามโวลต์เนี่ยเป็นสิบสองโวลต์กระแสไฟฟ้าที่ได้นะคะเหมือนเราต่อแบตเตอรี่เนาะถ้าเกิดว่าเป็นฐานสามโวลต์เนี้ยกระแสไฟฟ้าก็จะได้น้อยแต่ถ้าเป็นสิบสองโวลต์มันก็จะได้เป็นไงคะเยอะหรือ I แปรผันตรงกับ V การเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับใดๆมักจะมีค่าคงที่มาเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะคะค่าคงที่ค่าหนึ่งเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ถ้าเกิดว่าเราย้ายข้าง จาก I นะคะเท่ากับค่าคงตัวค่าหนึ่งคูณกับ V ถ้าเราย้ายข้างไป ย้าย K ไปอยู่อีกข้างนึงนะคะค่าคงตัวไปปุ๊บ จากคูณก็จะกลายเป็นหารเป็นเศษหนึ่งส่วน K คูณกับ I นะคะเท่ากับ V ดังนั้น V เท่ากับเศษหนึ่งส่วน K คูณกับ I เศษหนึ่งส่วน K ตัวนี้หลังจากไปพอตกราฟแล้วนะคะแล้วก็หาค่าออกมาเราพบว่ามันมีค่าเท่ากับค่าของ ความต้านทานหรือเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R นะคะหนึ่งส่วน K ก็คือ ค่าของความต้านทานใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R นะคะ อ่า โอเคมารู้จักวิธีการอ่านค่าตัวต้านทานทีนี้จริงๆตัวต้านทานมีอยู่หลายแบบนะคะมีทั้งแบบปรับค่าได้แล้วก็แบบ ค่าคงที่อ่ะ ถ้าเราเห็นเราเห็นตัวต้านทานที่มีหน้าตาแบบนี้แสดงว่ามันคือตัวต้านทานที่มีค่าคงที่นะคะเราสามารถอ่านค่าได้ จากการดูแถบสีของมันโอเคแถบสีของตัวต้านทานชนิด ค่าคงที่จะมีแบบสี่แถบกับแบบห้าแถบนะคะมีสีอะไรได้บ้างถึงตรงนี้เราต้องมาจำกันแล้ว ก็จะมีดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาว ทองเงิน ไม่มีสีนักเรียนจำแค่ตรงนี้นะคะดำคือศูนย์นะเราเริ่มนับอ่ะเอามือขึ้นมาแล้วก็กำกำปั้นกำกำปั้นก็คือศูนย์เนาะ ดำ น้ำตาล ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แดงสองนิ้ว ส้มสามนะคะท่องไปเรื่อยๆดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทองเงินไม่มีสี <coughs> ท่องให้ขึ้นใจนะคะ อ่ะดำคืออะไรศูนย์เราจะเริ่มที่ศูนย์นะโอเคไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอแถบสีตัวต้านทานแบบนี้นะคะแบบสี่แถบสี่แถบแถบที่หนึ่งนะแถบที่หนึ่งกับสองจะเป็นตัวตั้งแถบที่สามคือตัวคูณ อ่ะจำไว้นะถ้าเป็นสี่แถบนะคะแถบที่หนึ่งกับสองคือตัวตั้งอ่ะหนึ่งคือตัวตั้ง เอาเอา ตัวตั้ง สาม คือ ตัว คูณ อ่าตัวที่สี่คือค่า ความ คลาดเคลื่อน อย่างเช่น เขียวฟ้า ส้ม ทองอ่ะเขียวฟ้าส้มทองเลยก็ไล่ไปนะคะดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวอ่ะเขียวคือเลขอะไรคะเขียวคือเลขห้าใช่ไหมอ่ะหนูก็เอาห้าตั้งเพราะว่าห้า ห้าคือตัวตั้ง อ่ะตัวที่สองคือฟ้าคือน้ำเงินไม่ใช่ฟ้าสิโอเคท่องไปเลยดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวน้ำเงินคือเลขหก อ่ะหนูก็เอาหกมาเป็นตัวตั้งอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็คูณคูณด้วยสิบยกกำลังอ่ะทีนี้สิบยกกำลังสีของ อ่ะตัวเลขของสีนั้นๆนะคะก็คือสีส้มเนาะนั่นก็ท่องเหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะดำน้ำตาลแดงส้มส้มตกเลขสามมันคือสิบยกกำลังสามซึ่งสิบยกกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะทีนี้แถบสุดท้ายจะเป็นตัวบอกความคลาดเคลื่อนก็คือบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนนั้นๆ โอเคทองอ่ะทองความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ทองความคลาดเคลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะเขียนใหม่ดีๆก็จะกลายเป็นห้า หก คูณ หนึ่งพัน นะคะห้า หก คือตัวตั้งเนาะคูณ หนึ่งพัน ก็คือ เติมศูนย์ไปเลยสามตัว แล้วก็บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไรเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่นหกพัน ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะขออีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติว่าเจอ อะไรดีหน้าแดงแล้วกันอ่ะแดง ดำ น้ำตาล ทองอ่ะเจอตัวต้านทานที่มีแถบสีแดงดำน้ำตาลทอง สี่แถบแสดงว่าแดงกับดำสองตัวแรกนะคะคือตัวตั้งตัวที่สามน้ำตาลจะเป็นตัวคูณแล้วก็ทองเป็นตัวบอกค่าความคลาดเคลื่อนโอเคแดงคือเลขอะไร อ่ะกำกำปั้นค่ะ ท่องค่ะดำน้ำตาลแดงอ่ะแดงคือสอง อ่ะเขียนสองไว้ทีนี้ดำดำคือเลขอะไรดำคือ ศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะคูณด้วยสิบยกกำลังน้ำตาลนะคะอ่ะมันก็เหมือนเดิมนะคะนั่นก็กำกำปั้นนะคะกำกำปั้น แล้วก็ท่องไปดำน้ำตาลอ่ะเจอเลขหนึ่งใช่ไหมคะสิบยกกำลังหนึ่งก็คือสิบนั่นแหละ จากนั้นนะบวกลบความคลาดเคลื่อนนะคะอ่ะความคลาดเคลื่อนเป็นสีทองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่า R เท่ากับ R เท่ากับ อันนี้คือตัวตั้งเนาะ สองกับศูนย์ก็คือยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบกำลังหนึ่งก็คือคูณสิบ ยี่สิบคูณสิบได้เท่าไหร่ได้สองร้อยนะคะสองร้อยบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยคือเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าร้อยละห้าแล้วสองร้อยล่ะ ทำยังไงคะ ทำยังไงจะหาค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยได้ หนูก็เอา สองร้อย คูณ ห้า หาร หนึ่งร้อย เนาะ อ่ะ เอาค่านี้เลย คูณค่านี้แล้วก็หาร หนึ่งร้อย สองร้อย คูณ ห้า หาร หนึ่งร้อย อ่ะ ศูนย์ ตัดชึบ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  สองคูณห้าเป็นสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อย ก็คือ สิบ แสดงว่าเราเอา สองร้อย นะคะ บวก แล้วก็ลบ สิบ ซะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ ดังนั้นเราจะได้ R นะคะ ที่มีค่าอยู่ระหว่าง สองร้อยลบสิบ ได้เท่าไหร่ สองร้อยลบสิบ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยบวกสิบ ได้เท่าไหร่ บวกลบก็คือทั้งบวกและลบนะคะ สองร้อยบวกสิบ ได้ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ โอห์มนะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่าตัวต้านทานตัวนี้นะคะ อาจมีค่าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ได้นะคะ สองร้อยสิบ ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีความคลาดเคลื่อนอยู่ก็คือ อ่ะ มัน มันจะมีค่าประมาณ สองร้อย แต่คลาดเคลื่อนได้เนาะ ก็คือมีค่าอยู่ระหว่างตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยสิบ นั่นเอง อ่ะ โอเค ต่อไป ไปดูแบบ ห้า แถบกันบ้างนะคะ แบบ ห้า แถบเป็นยังไง แบบ ห้า แถบก็ไม่ต่างอะไรกันกับแบบ สี่ แถบหรอกนะคะ อย่างเช่น เหลือง ม่วง ดำ แดง น้ำตาลเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบ ห้า แถบต่างจาก สี่ แถบยังไง ถ้าเป็นแบบ ห้า แถบให้ตัวตั้ง สาม ตัว ให้ตัวตั้งเป็น สาม ตัวแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ อ่ะ ส่วนแถบที่ สี่ จะเป็นตัวคูณเนาะ อ่ะ คูณ สิบ ยกกำลัง ตัวเลขของแถบสีนั้นๆนะคะ แล้วก็แถบสุดท้ายแถบที่ ห้า นะคะ ก็บวกลบความคลาดเคลื่อนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา นี่ อ่ะ ก็เติมตัวเลขลงไปในช่องว่างนะคะ อย่างเช่น เหลือง เหลืองคือเลขอะไร อ่ะ กำมือไปก็ดำ น้ำตาล แดง ส้ม เหลือง อ่ะ เหลืองคือเลข สี่ ก็คือ สี่ อ่ะ ม่วงคือเลข เจ็ด ดำคือเลข ศูนย์ เนี่ยเห็นไหม เราจะมีตัวตั้งอยู่ สาม หลัก ถ้าเป็น ห้า แถบ อ่ะ แล้วก็ตัวคูณนะคะ ดำ น้ำตาล แดง แดงตัวคูณคือ อ่ะ ดำ น้ำตาล แดง แดงคือ ดำ น้ำตาล แดง แดงคือเลขสองเนาะ อ่ะ คูณ สิบ กำลังสอง คูณ สิบ กำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ บวกลบความคลาดเคลื่อน ส่วนใหญ่เรามักจะเจอความคลาดเคลื่อนที่เป็นสีทองนะคะ เราไม่ค่อยเจอสีอื่นๆ อ่ะ เราเจอสีน้ำตาล น้ำตาลก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชึบ อ่ะ เขียนดีๆนะคะ เราจะได้ว่า R เท่ากับ สี่เจ็ดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สอง ก็คือคูณร้อย อ่ะ เติมศูนย์ไปสองตัว บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นเจ็ดพัน โอเคไหม อ่ะ มา ดูตัวอย่างแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกัน จากรูปนะคะให้อ่านค่าตัวต้านทานที่กำหนดให้นะคะ มีเขียวดำดำทอง อ่ะ เขียว คือเลขอะไรคะ นี่ไงเขียวคือ เลขห้าเนาะ จริงๆตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไม่ต้องไปจำมัน ดูแค่อันนี้ก็พอแหละ อ่ะ เขียวคือเลขห้าหนูก็เขียนนะคะ R ความต้านทานนะคะ เท่ากับห้า ดำคือเลขศูนย์ คูณสิบยกกำลังดำ ดำก็คือศูนย์ บวกลบความคลาดเคลื่อนทองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้สิบยกกำลังศูนย์ได้เท่าไหร่ สิบยกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่ง สิบยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ห้าสิบคูณหนึ่งก็เท่ากับไม่คูณนะคะ ดังนั้น R นะคะ เท่ากับห้าสิบ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบได้เท่าไหร่ หนูก็เอาห้าสิบ คูณห้าหารหนึ่งร้อย อ่ะ หาหาเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน ห้าสิบ คูณห้าหารร้อย อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารสิบ ก็คือ สองจุดห้า อ่ะ เราก็จะได้ว่าค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ เอาหนูเอาห้าสิบบวกลบ สองจุดห้า เราจะได้คำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ R เนี่ยคะจะมีค่าอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่าง ห้าสิบ ลบ สองจุดห้า ได้เท่าไหร่ ได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ห้าสิบ บวก สองจุดห้า ก็คือ ห้าสิบสองจุด ห้า อ่ะ หน่วยของค่าความต้านทานก็คือ โอห์ม อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้บอกค่าความต้านทานของตัวต้านทานต่อไปนี้มีอยู่ทั้งหมด หก ตัว มีให้ตอบแค่สองบรรทัด เพราะฉะนั้นทำยังไง อ่ะ ทำยังไงเนี่ยก็ตอบสองบรรทัดพอ ติดค่าไว้ก็ได้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องหาค่าเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ได้ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่ะ แดง ดำ น้ำตาล ทอง แดงคือ ดำ น้ำตาล แดง แดงคือสอง ดำคือศูนย์ คูณ น้ำตาล สิบ ยกกำลัง หนึ่ง บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งเนาะ R เท่ากับ อ่ะ บรรทัดที่สองทำยังไงก็เขียนดีๆนะคะ อ่ะ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบ คูณ สิบ ได้ สองร้อย หนูก็เขียนว่า สองร้อย บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็พอนะคะ เขียนสองบรรทัดติดค่าไว้นะคะ ไม่ต้องหาค่าออกมาให้เสร็จก็ได้นะคะ โอเค ทำเอง ทีนี้มาดูเรื่องถัดไป ให้พิจารณา ขนาดของเส้นลวด ความยาวของเส้นลวดกับค่าความต้านทานนะคะ ความต้านทานคืออะไร ความต้านทานก็คือ เอ่อความสามารถในการต้านการไหลหรือต้านการเคลื่อนที่ของ ประจุไฟฟ้า ก็คือต้านปริมาณของกระแสไฟฟ้านั่นเอง ไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลเยอะเกินไปนะคะ ให้มีความพอดีกับอุปกรณ์ ของเรากับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดนั้นๆนะคะ นึกถึงความต้านทานก็คือหนามก็ได้ อ่ะมันคืออุปสรรคในการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า สมมติตัวเราคือประจุไฟฟ้านะคะ ความต้านทานก็คือหนาม เราจะเดินทางนะคะอ่ะลอดอุโมงค์นี้ สองแบบก็คือ A กับ B มีอุโมงค์สั้นๆกับอุโมงค์ยาวๆ เราลอดแบบไหนได้ง่ายกว่ากัน แน่นอนว่าตัวสั้นเนี่ยเราก็จะรอดได้สำเร็จกว่า แสดงว่ามันต้านเราน้อยกว่าเนาะ ส่วนไอ้ตัวยาวๆเนี่ยโอ้โหมีอุปสรรคเยอะมันไกลใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นเส้นลวดเส้นไหนมีค่าความต้านทานมากกว่ากัน ก็คือมีอุปสรรคมากกว่านะคะ เดินทางได้ยากลำบากกว่าก็คือเส้นลวด B หรือจะได้ว่าค่าความต้านทานนะคะ แปรผันตรงกับอะไรคะ ถ้าความยาวของเส้นลวดมาก ค่าความต้านทานก็จะมีค่ามากตามนะคะ เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า โอเค ต่อไป แล้วถ้าเส้นลวดสองเส้นมี พื้นที่หน้าตัด พื้นที่ตัดขวางเนี่ย พื้นที่ area คือพื้นที่หน้าตัดตรงนี้นะคะ แตกต่างกัน ค่าความต้านทานจะเป็นยังไง ถ้ามีความยาวเท่ากัน อันนี้คือยาวเท่ากันเป๊ะเลยนะ แต่ว่า ขนาดมันต่างกัน นักเรียนนึกถึงการมุดท่อก็ได้ ท่อเล็กกับท่อใหญ่ ความยาวเท่ากัน เรามุดท่อไหนได้ง่ายกว่ากัน ก็ต้องท่อใหญ่ใช่ไหมคะ มุดท่อ B ได้ได้เร็วกว่า อ่า เราจะมุดท่อ B ได้เร็วกว่า เราลำบากตรงไหน ระหว่าง A กับ B ตรงอันไหนลำบากกว่ากัน ก็คือ A ใช่ไหมคะ A เป็นอุปสรรคมากกว่า เพราะฉะนั้น อ่า จะได้ว่าเส้นลวด A มีค่าความต้านทานมากกว่า B หรือ ค่าความต้านทานนะคะ แปรผกผันกับ ขนาดพื้นที่หน้าตัด ถ้าพื้นที่หน้าตัดขนาดใหญ่ มันจะมีความต้านทานที่น้อยกว่าพื้นที่หน้าตัดขนาดเล็ก ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าเนาะ โอเค ทีนี้เอาสองสมการนี้ ปุ๊บมาพรุบรวมกันนะคะ เราจะได้ว่าค่าความต้านทานแปรผันตรงกับ ความยาวของเส้นลวด L แต่แปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัดก็คือ A นะคะอ่ะยุบรวมกันจะได้ว่า R แปรผันตรงกับ L และแปรผกผันกับ A ทีนี้การเปลี่ยนเครื่องหมาย แปรผันใดๆให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับจะได้ว่า มันจะมีค่าคงตัวค่าหนึ่งมาเกี่ยวข้องเสมอใช่ไหมคะ ค่าคงตัวมาเกี่ยวข้องเสมอ ค่าคงตัวค่านั้นคือค่าสภาพต้านทานซึ่งขึ้นอยู่กับว่าลวดตัวนำนั้นเป็นลวดชนิดไหน อ่าสมมติเป็นเงินอย่างนี้เป็นทองแดง เป็นทอง เป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยก็จะมีค่า สภาพต้านทานหรือค่าคงตัวตัวเนี้ย ที่ไม่เท่ากัน โอเคนักเรียนก็เติมตรงนี้ลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งหมด หก ข้อนี้ ชึบ แล้วก็ส่งท้ายคาบ สวัสดีค่ะ